เวียดนาม เอาไม่ลง วอลเลย์บอลชายไทย ฟอร์มดุต่อเนื่องประเดิม 3 แต้มแรกซีวีลีก 2024 สนาม 2 เวียดนาม เอาไม่ลง วอลเลย์บอลชายไทย ฟอร์มดุต่อเนื่องชนะ 3 เซตรวดประเดิม 3 แต้มแรกซีวีลีก 2024 สนาม 2 วันที่ 23 สิงหาคม 67 การแข่งขันซีวีลีก 2024 ครั้งที่ 4 ซีวีลีก 2024 สัปดาห์ที่ 2 นัดที่ 1 ทีมชาติไทยแชมป์สนามแรก มีคิวลงสนามพบเวียดนามวันที่ 23 สิงหาคมเวลา 15 นาฬิกา 45 นาทีตามเวลาประเทศไทย เซตแรกหนุ่มไทยทำกองเชียร์ไทยใจหายใจคว่ำตามอยู่ 0-6 คะแนนจากนั้นก็ไล่ตาม 7-8 แต้มตลอดทั้งเกมก่อนเร่งเครื่องช่วงท้ายตีเสมอ 19-19 และแซงชนะ 25-22 ขึ้นนำเวียดนาม 1-0 เซต เซตที่ 2 วอลเลย์บอลชายไทยเครื่องร้อนไวนำห่างเวียดนาม 5-6 คะแนนก่อนโดนไล่ตามตีเสมอ 17-17 หลังจากนั้นก็แลกกันแต้มต่อแต้มก่อนเป็นไทยที่แน่นอนกว่าเอาชนะไป 25-22 คะแนนส่งให้ทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนาม 2-0 เซต เซตที่ 3 หนุ่มไทยนิ่งกว่า 2 เซตที่ผ่านมาเอาชนะ 3-0 เซต 25-22 25-22 และ 25-20 ประเดิม 3 แต้มแรกซีวีลีก 2024 สนาม 2 โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลชายไทยมีคิวลงสนามพบฟิลิปปินส์วันเสาร์ที่ 24 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกา 45 นาทีถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25